คนรักคนต่อมาของเทพอพอลโลนั้นนะครับก็คือนางโคโรนิส โคโรนิสนางเป็นสาวงามคนหนึ่งซึ่งทิ้งความปวดร้าวให้กับอพอลโล โคโรนิสเป็นธิดาของราชาพลีจิอัสแห่งเทชาลี โคโรนิสเป็นนางสนมคนหนึ่งของอพอลโลครับและขณะที่นางตั้งท้องกับเทพอพอลโลนางก็ได้บังเอิญไปพบรักกับมนุษย์หนุ่มคนหนึ่งและได้เสียกันชายผู้นั้นก็คืออิสคิสเรื่องการเล่นชู้ของนางกับมนุษย์หนุ่มผู้นี้ก็ไม่พ้นสายตาของบริวารของอพอลโลครับนั่นก็คืออีกาขาวซึ่งอพอลโลได้ส่งไปให้คอยดูแลนาง และเมื่ออีกาขาวคาบข่าวบัดสีนี้มาแจ้งแก่อพอลโล อพอลโลก็ถึงกับเก็บอารมณ์ไม่อยู่เผลอสาปอีกาขาวตัวนั้นให้มีขนสีดำ แล้วหลังจากนั้นจึงให้พี่สาวก็คือเทพีอาร์เทมิสลงโท